สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะผมจะมาบอก trick นะครับในการใช้ไฟฉายอันนี้มือหมายแบบประมาณว่า เวลาเราจะส่องช่วยเพื่อนขณะโดนอุ้มเนี่ย มันจะมีจังหวะส่องยังไงบ้าง แล้วมันต้องส่องจังหวะไหนที่มันจะสามารถช่วยเพื่อนหลุดจากการที่ killer อุ้มได้นะครับส่องก่อน ตาบอดก่อนเพื่อนก็ไม่หลุดส่องช้าก็เพื่อนไม่หลุดนะครับส่องก่อนส่องช้าไม่หลุด ผมจะมาบอก trick เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าการส่องมันต้องส่องยังไงครับพี่ผมเคยส่องแล้วตาบอดแต่เพื่อนไม่หลุด สำหรับคนที่ไม่เคยรู้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมมาทำให้สำหรับที่คนที่แบบไม่เคยเล่นไฟฉายเลย ไม่เคยมี trick ในการส่องไฟฉาย ผมส่องไม่เป็นต้องส่องยังไง อันนี้ส่วนมากที่ผมจะใช้เนี่ยจะใช้เป็นไฟฉายเขียวนะครับ ทุกสีนะครับ ไม่ว่าจะม่วงเขียวหรือเหลือง ผมจะส่องจังหวะ มันจะส่องจังหวะเดียวกันทุกสีนะครับ ส่วน add-on อันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะ ว่ามันจะส่องเหมือนกันไหมส่องจังหวะแต่ผมว่ามันน่าจะส่องจังหวะเดียวกันแค่ add-on บาง add-on มันทำให้ killer ตาบอดนานขึ้น ใช้ของได้นานขึ้น ผมจะใช้เป็นถ่านสีเขียวกับ ใต้หลอดกระแสต่ำก็คือการใช้ชาร์จไฟฉายลดลง 20% นะครับถามพวกนี้มันดีไหมมันดีครับ มันทำให้ killer ตาบอดนานขึ้น แต่คือถ้าใส่พวก add-on พวกนี้ไปอ่ะส่องแป๊บเดียวหมดหลอดแล้วครับ หมดหลอดแล้วเราสามารถส่องได้ประมาณ3ทีอ่ะ 3-4 ทีหมดหลอดเกลี้ยงนะครับ เกลี้ยงเลยนะส่วนมากผมจะใช้แบบว่าใช้ของได้นานขึ้นส่องได้เยอะขึ้น โดยที่แบบไม่ต้องให้เขาเน้นให้เขาตาบอดนานนะถามว่าถ้าเน้นตาบอดนานผมก็มีเซตประจำของผมอยู่ก็คือแบบว่าเอาไว้จุกไว้ป่วน killer ก็คือจะใส่เซตนี้ คือเซตนี้คือแบบโหสว่างนานมาก อ่ะผมพูดอย่างนี้คุณคนอาจจะไม่เห็นภาพงั้นเดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดูด้วย เลยดีกว่า อ่ะ จังหวะที่ เพื่อนนะครับ โดนอุ้มอ่ะ ทุกคนจะสังเกตนะครับ ขาของ sur ไม่ใช่ขา killer นะ ผมเคยบอกใน stream แล้วคนดูบอกว่า แล้วถ้าเป็น killer ตัวนู้นมองขายังไง มันไม่ได้ขา killer นะครับ มันจะเราต้องที่มองเนี่ย คือเราต้องมองขา sur นะครับ เราต้องมองขา sur ไม่ใช่มองขา killer จังหวะขาของ sur เวลา killer อุ้มนะมันจะเด้งอยู่2จังหวะนะครับ ทุกคนดูช้าๆอ่ะผมก็ให้ ดูนะครับ จังหวะที่ขา sur มันเด้ง มันจะเด้ง2จังหวะ ดู ปุ๊บ เด้งปุ๊บ แล้วก็ลงมาแล้วก็เด้งขึ้นรอบสองเราส่อง trick นี้บางคนอาจจะไม่เคยบอกนะครับ อันนี้คือช้ามากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึง นะครับเดี๋ยวดูนะ
อยู่ตรงนั้นแหละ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 
อุ้มปุ๊บเด้งปุ๊บเด้งลงเด้งขึ้นอีกทีป่ะมันจะเด้งขึ้นเด้งลงสองจังหวะ ให้เราส่องจังหวะขาเซอร์เด้งรอบที่สองที่กำลังจะเด้งขึ้น อันนี้ trick แต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนก็กำลังที่จะขึ้นบ่าแล้วค่อยส่องกูเลยสัตว์ช็อตนี้
ที่เหลือเดินตี
ดูอีกทีนะครับ
เสาโลไปนะ
อุ้มปุ๊บเด้งขึ้นเด้งลงเด้งขึ้นปุ๊บ
ถ้าเซเปนะ
ปั๊บพอดีเลย
สวย
แทบทุกจังหวะที่ผมส่อง
เสิร์ฟกูเลยสัตว์ช็อตนี้
จะส่องจังหวะนี้แทบทุกครั้งนะดูอีกทีนึงอันนี้ดูช้าๆดูครับดูช้าๆ
เอ๊ะ มันใช้ skill ไล่มึงปะ
อุ้มปุ๊บ
เสา โลไป
เด้งขึ้นเด้งลงแล้วก็ดังอาจจะเด้งขึ้นส่องปุ๊บเป๊ะๆเลย
ถ้าเซเปนะ
เห็นไหม
เอคิวเลย
อันนี้ให้ดูจังหวะที่ส่องปกติก่อนนะครับดูภาพปกติก่อนโดยที่เราไม่สโลว์
ไม่มี แต่แล้ว
อุ้มปุ๊บเด้งรอบสองส่องปุ๊บพอดีเป๊ะเลยเห็นไหม เห็นไหม วิ่งขึ้นมาปุ๊บอุ้ม เด้งปุ๊บเด้งขึ้นรอบสองส่องปุ๊บ
อย่าทะลึ่ง
เป๊ะเลย
เอ้า
เห็นไหม
มีไม่
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลย
กูไปเอา
นะ
จังหวะก็ได้
ประมาณนี้เลยยังไงก็
ชอบ
เดี๋ยวผมจะ รวมนะครับรวมไฮไลท์ของการส่องไฟฉายเนี่ย ใส่ไปในคลิปนี้ด้วยและทุกคนก็ลองไปสังเกตดูว่าจังหวะที่ผมส่องอ่ะมันเป็นจังหวะแบบไหนอะไรยังไงนะครับแต่ผมบอกเลยว่า ถ้าคนสังเกตดีๆจังหวะที่ killer กำลังอุ้มเซอร์ขึ้นขาของเซอร์มันจะเด้ง2จังหวะเด้งขึ้นเด้งลง2ครั้งจังหวะเด้งรอบที่2ที่กำลังจะเด้งขึ้นให้เราส่องจังหวะนั้นมันจะพอดีเป๊ะเลยเหลี่ยมนี้บางคนก็จะใช้ trick แบบว่ากำลังจะอุ้มขึ้นบาร์แล้วค่อยส่องอะไรอย่างนี้ไม่เหมือนกันนะครับแต่ของผมเนี่ยสังเกตง่ายๆคือ ดูแค่จังหวะขาของเธอที่กำลังจะโดนอุ้มจังหวะที่เด้งขึ้นรอบที่2เมื่อไหร่ให้เราส่องจังหวะนั้นรอบที่2นะยังไงก็หลุดครับ ลองดูครับยังไงก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วกันนะครับไงก็ไปดูไฮไลท์ต่อเลยที่ผมใช้ไฟฉายมาเนี่ยว่าจังหวะไหนที่ผมส่องได้จังหวะไหนแบบที่มันเป๊ะ
มา
ต้องแบบไหนส่องจังหวะยังไงนะครับและมีอยู่แค่นี้จริงๆสำหรับไฟฉายนะคงไม่มีอะไรแล้วยังไงก็ไปดูไฮไลท์ต่อเลยก็แล้วกันนะครับบ๊ายบาย นะครับ
เฮ้ย หลบไอ้น้ำ
เอากูเลย ไม่เอา
ทุกอย่างไม่ได้นะ
เปลี่ยนฝั่งกันพี่เอก
ใช่กูอยู่ฝั่งนี้นะกู
ไอ้มันบุก
ไอ้เหี้ยติด
อยู่ฝั่ง
สแกน
มีถอนเสาอีกแรงเลย
ไม่ได้วะเฮีย เอาได้เฉย
ไปล้มแถวขวากลางนั่นแหละ
อารมณ์โล่ง
โอเคโอเคล้มลงๆล้มลงๆได้มันไม่เห็นพี่เอกมันไม่เห็นพี่เอก แล้วกูก็วิ่งต่อ
ไม่อุ้มเหรอ
รอบนี้แหละพี่เอกซีเจ
โอ้โหซีเจเหรอ
เหมือนกันพี่ สวยพี่ สวยพี่
ซีเจ
สวยพี่
ซีเจ
ยักษ์
ของจริง
คน อยู่กับครู
เรียบร้อยลงไปนอน
อยู่กับครู ทำแอคเหรอกูโดดไวนะกูโดดไวนะเอาดีเอาดีเอาดี
เฮ้ยเอาทิ้งไม่บอก
อะไร ไอ้เหี้ย มันไล่กูอยู่เมื่อกี้
กูโดดไวหน้ากูโดดไวหน้า
โดดไวนะโดดไวนะโอ้โห
เฮ้ยโอ้พี่เอก
สวยสวยเฟิร์นสวยสวยเฟิร์นสวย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 กลัวของจริง
ทำไมเมื่อกี้มันหันหน้าไปทางอื่นวะ
อ้าวหันหน้ามาทางกูสิกูโดดไว้หน้า
แต่อุ้ยโอ้ยโดนด้วย
กูจะฮิว
เนี่ย
กูซีเจ
ซีเจทำไม นี่นี่
เย็นแค่
นี่ช้า
กูอะไรเฟิร์น
นี่
อีกรอบหนึ่งพี่เอก
บ้านฟ้าเปิดอยู่บ้านฟ้าเปิดอยู่
กูเปิดอะไรนี่อยู่
ยัดไม้
มันเดินดุ่มๆเข้าไปโง่ๆเลย
โอ้โห รอสุดเลย
มึงชอบลงเอาผีติวปล่อยวะ
กูโดนฟรีครับ สวย
เป็นเด็กไฟฉายอยู่
คอมเมนเทพ กูตายยากไปแล้วไง
มันไม่ให้ใช้ตายากเฉยๆเปล่า
เออนอนไม้พี่เปิ้ลไอ้เอ้ย ลืมไปไม่มีตายาก
วนรอบนั้นนะ ไม้อยู่ซ้ายมือฮัลโหลพี่เอกวันทางประตู
ไม่ได้อะ
เอ้า
สวยหันหน้าพอดีด้วย
แต่บ้านเล็กเสิร์ฟ
<laughs> พังประตูเพื่อให้เขา
อุ้ยง้างตีเหรอถึงแน่วะ
แบงค์ขาดไปแบงค์
ไหนเนี่ย
กูปั่นซ้ายบนดิ
บวกบวกบวก
ไม่ได้ว่ะไม่ได้เฮ้ยกูทันเฉยเลย
ไม่ใช่เมื่อไหร่จะปั่นเสร็จ
ของบ้านใหญ่อะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูก็คุยกับคนเดียวต้องนาน สวยพี่
สามคนเลยอ่ะ ซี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 
กูก็คอเกมเพลินเลยนะไอ้สัส
ไม้ได้นอนไม้ได้กูรอไม่เป็นไร
ได้พี่
ถ้ารู้ว่าไม่ทันนอนไม้เอา
ไอ้โทมัสมันปั่นช้าจังวะตอนแรกเครื่องมึงนำกูไม่เหรอ
เอ้าไม่ทัน มันไม่ตีพี่เอกโทษ โอ้โห สวย
แล้วก็ไปลองบั๊ก
โอ้โหแม่งเดินยัดไม้แบบว่าตายยากอ่ะ
บอดอีก
ติดเลยแล้วกันพี่ขี้เกียจ
ยัดมาเลยเหรอ เฮ้ยตีไม่โดน โอ้โห
ถ้าได้ด่านนั้นนะ
เหี้ยโอ้ยเหี้ย
หลอกกระทืบเหรอ
ไม่ใช่ กูนึกว่ามันจะทืบกูเลยวิ่งไปเลยเสี่ยง
อยู่ตรงนั้นแหละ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  เดินออกไปทางเลยไปทางเครื่องหน่อยเลยไปใกล้เครื่องหน่อย
ไอ้นี่ไม่เข็ดไม่จำ ไม่เข็ดไม่จำจริง
มันโมโหเบกอะ <laughs> มันไล่เบกแล้วไอ้
หากูไม่เจอ
ๆเบ็ดเป็นบ้านใจ
อุ้ย
อยู่ตรงนั้นแหละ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 
ยังไม่เติมยังไม่เติมยังไม่เติม
อันนี้มันต้องเลือกแล้วเว้ยมันปาซีไม่ได้แล้ว
ประตูยังไม่ได้เปิดเลย
ไม่ต้องเลือกแล้ว
ไม่ได้เล่นอ่ะสวย เออยัดเลย ปั่นสาย
ไม่ปาขวานเหรอ เรียบร้อย เฮ้ยไม่โดนไอ้สัตว์
ไม่พาบอก
ไม่พับหรอก
ไม่พาบอกรอบ
แต่ขวานจะหมดอะขวานจะหมดนะช่วยเลยได้อะสวย กี่ขวานนะพี่เซย่าปลาพี่ปลาผม3อะ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เตะเตะเตะเมื่อกี้เตะเตะแล้วหิวแล้วมันวิ่งมันถ้ามันเดินมาแล้ววิ่งฉีกไปนะ วิ่งฉีกไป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 
เฮ้ยคิวเลย
ไม่ได้หิวถ้ามันนี่
ต้องรอส่อง
ส่องไม่ได้นะ
พี่วิงก็เตะแล้ว
ไปเลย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 
เราละ มาดูกูเยอะละ
เป็นพยาบาลม่วงเหรอพี่เตยะ
ฮะกูมีแล้ว
อ๋อเหรอ ไปเอง
อ่า
เล่นเลยอ่ะ
ปล่อยไปเลยเครื่องนั้นอะกูปั่นใหญ่ให้มันล็อกเครื่องนั้น ปั่นไม่ได้อะ
โดดเฉย วัดยาก ต้องติดนะพี่
นั่นแหละออกขวาไปหน่อยนึงโคบไว้ โคบไว้โคบไว้
สวย
เปิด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  วิ่งเดียวอีกไหมกูกดเลย
กอดวิ่งที่อะไร
กด
วิ่งมั่วไปแล้วผิดฝั่งแล้ว
ทีเดียวเลย ที่เหลือเดินตี สาวซิโนไบน่าจะครบละ ถ้าเซฟเบแล้วนะ สวย
เสิร์ฟกูเลยสัตว์ช็อตนี้ ไปยูธวัฒน์อย่ามาปล่อยพี่เลยปล่อยพี่เลยไปมันมา
สวย ปล่อย ไม่อุ้มว่ะ สวยดิ
ไปบอลนะ
ไปเองเห็นละ
ระวังแทบตายสุดท้ายก็โดนกู
ไหนวะ
อยู่
กูจะดูบอลอยู่
ถ้ามันเล็กอะ ไม่เอา
นะ
โอ้ยสวย
ไอ้ล้างกลางบอกให้อยู่
เฮ้ยไอ้สัตว์
กูมองหลัง
คาดเอาไว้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 
เอาชิบหายแล้วดิล้ม
อ้าว
สวยจ้าสวยจ้าเดี๋ยววนโล่งๆแล้วรอส่องจ้า
ไอ้วัดที่กู
ไม่เกี่ยวอีกรอบจ้า
เจ็บไม่จำจ้าไปออกประตูจ้าออกประตูจ้า ไฟฉายหมดแล้วจ้าออกจ้าสวยจ้า สวยจ้าเดี๋ยววนโล่งๆแล้วรอส่องจ้า
ไอ้วัดที่กู
ไม่เกี่ยวอีกรอบจ้า
เจ็บไม่จำจ้าไปออกประตูจ้าออกประตูจ้า ไฟฉายหมดแล้วจ้าออกจ้า
เล่นไม้หมู อุ้ย
คานมาคานมาคานมานิดนึงคานมานิดนึงนิดนึง
ตรงไหนวะ
พอตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ สวัสดีจ้ะ
กูวนต่อตรงนี้ไง
สวัสดีจ้ะ เอาร้อยเลยเอาร้อยเลยเอาร้อยเลย เก็บขวานก่อนจ้ะเก็บขวานก่อนจ้ะ เก็บขวานก่อนอ้าวไอบี ไม่เป็นไรจ้ะอ้าวสวยจ้า
สวยจ้าสวยสวย
สวยจ้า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  สวยจ้าสวยจ้าสวยจ้า สวยจ้าสวยจ้าสวยจ้าสวย
โนวัน
เจอโนวันเหลือง
ขวานหมดเหรอ
ใช่
จะหมดแล้ว
โอ้โหมึงยังจะโดนกูอีกมึงบ้าหรือเปล่า
ไอ้ขวานหมดนะ
หมดแล้ว
อ่ะเรียบร้อยไป
บล็อก
บล็อก
หลังเอ้ยเจอกูเหรอ
ไม่รู้ว่าอยู่โคริโด เฮ้ยไอห้องเคมีเป็นบนใช่ปะ
ใช่เคียวปั่นห้องเคมีได้นะ
น่าจะอยู่ล่างกลาง
ผมลงมาล่างแล้วเฮ้ยลงมานี่แหละ กายปั่นได้ปะล่ะ
ห้องที่ลงขวาล่างใช่ปะ
ก็บอกแล้วว่าขาเด้งจังหวะสอง
ปั่นอยู่ล่างกลางชั้นบน
ขาเซอร์หรือขาผีเนี่ย
เฮ้ย แบบว่า พูดเพราะอะไร
ยกที่หนึ่งเริ่มได้
แม่วอร์ดของผมพี่
รู้ป่ะแก่นแท้ของเกมเนี่ยคือมีดเว้ยไม่ใช่ปืน
มันรู้ได้ยังไงวะ
อันจริงแกเลยพี่
สวยประตูอยู่ไหนวะ
คือใจเย็นยังไม่เปิดไหมล่ะ
ไอ้เซีย
มองขานะมอง
ปุ๊บเขาเรียกว่าตัดหน้าอีสปอร์ต
แบงค์กูเปิดเอง ดาวแต้มโอเค
อะไรนะกล้อง อะไรนะกล้อง
เอ้า พี่เอกเขาสอนคนดูสอง
ตู้ไหนวะ
สายบน
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้ว
กูโดดเลย แค่นั้น
มีแทง
ระเบิดประตูระเบิดประตู
ไม่แทงนะ โอเค
เออ
โยโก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 โอ้ไอเซย่าเถียดไอเซย่าโดนใส่หัวอีก
อุ้ยแล้วตั้งนาน
เซย่าโดนใส่หัวอีก
ดีวะ
ดึงเพื่อนไปตั้งนาน
อย่าทะลึ่ง
เอ้าไม่มีไม่ได้ใส่นะ
อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งน้องอย่าทะลึ่งหมด